สวัสดีค่ะดาวโครเชต์สอนถักเสื้อนะคะคลิปนี้เป็น อี พี สามนะคะเพื่อนๆดาวจะมาแนะนำวิธีการถัก คอเสื้อกันนะคะแบบที่หนึ่งนะคะคือถักเฉพาะ ปกเสื้อนะคะถักแยกชิ้นนะคะแล้วก็แบบที่สองก็จะถักติดตัวเสื้อแบบนี้นะคะแบบนี้คือเป็นแบบที่สองนะคะคือถักติดตัวเสื้อไปเลยนะคะอันนี้คือเป็นแบบที่สองวิธีการถัก ปกเสื้อติดกับตัวเสื้อนะคะดูใกล้ๆกันเลยนะคะแบบนี้นะคะจะถักติดตัวเสื้อไปเลยนะคะเพื่อนๆนี่นะคะ แบบนี้เลยนะคะตัวนี้นะคะเป็นไหมเบอร์สิบหกงานจะค่อนข้างละเอียดนะคะแล้วก็ปกเสื้อจะสั้น เหมาะสำหรับคนตัวเล็กนะคะอกสามสิบสองถึงสามสิบ อ่าไม่เกินสามสิบแปดนะคะจะใส่สวยนะคะแต่ถ้าคนอกเกินสามสิบแปดนะคะแนะนำให้ใช้ไหมเบอร์ยี่สิบ ยี่สิบผอมนะคะปกเขาจะได้ยาวขึ้นนะคะเขาจะได้ปิดแขนนะคะเพื่อนๆอันนี้เหมาะสำหรับคนตัวเล็กนะคะไหมเบอร์สิบหกนะคะ นี่เลยนะคะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการถักคอเสื้อแบบที่หนึ่งกับแบบที่สองกันได้เลยนะคะชอบแบบไหนก็ถักแบบนั้นได้เลยแบบแยกชิ้นหรือว่าจะถักติดตัวเสื้อก็ได้นะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาดูวิธีการถักกันได้เลยค่ะขอบคุณมากค่ะ ค่ะตอนนี้เราก็จะมาเก็บขอบคอกันนะคะเพราะว่าตัวนี้ดาวไม่ชอบเสื้อคอกว้างนะคะดาวจะทำให้คอแคบเข้านะคะเราก็จะมาเก็บขอบคอกัน อย่างที่บอกนะคะถ้าชอบคอกว้างก็ไม่ต้องเก็บเข้านะคะ วิธีเก็บคอก็ง่ายๆนะคะแค่ถักคอหนึ่งคอสองหลักในในหนึ่งห่วงนะคะ เพื่อลดลดเขาเข้าไปนะคะ นี่ก็พับโซ่นะคะ ถักโซ่สามแบบนี้นะคะเก็บไปใหม่เราไปด้วยนะคะ ตัวนี้ก็พอหนึ่งคอนะคะ หนึ่งห่วงจะถักอยู่พอหนึ่งคอสองครั้งนะคะ ไม่ต้องดึงขาสูงนะคะ ตัวนี้เราก็ถัก วนไปนะคะ หนึ่งห่วงนะคะนี่นะคะหนึ่งช่องห่วงแบบนี้นะคะเราก็จะถักพอหนึ่งคอนะคะ หนึ่งห่วงถักสองพอหนึ่งคอนะคะเอ่อพอหนึ่งคอสองหลักนะคะแบบนี้ นี่นะคะ ห่วงนี้เราก็พอหนึ่งคอ สองหลัก พอหนึ่งคอนะคะสองหลัก ข้ามนะคะพอหนึ่งคอสองหลักนะคะ
หวานไปหน่อย ไม่หน่อยอ่ะ อันนี้รสชาติบ้านอ้อยนะ อ๋อนี่ก็ชอบหวานหวาน แม่
พอหนึ่งคอสองหลัก
ชอบหวานตัวนี้
นี่นะคะเพื่อนๆก็ถักแบบนี้วนไปเลยนะคะจนจบแถวนะคะอย่ามาเจอกันอีกทีตอนจบแถวนะคะ ค่ะตอนนี้ก็จะจบแถวนะคะเราก็ทำ ซี ผ่านนะคะแล้วก็เก็บ ขอบคออีกหนึ่งครั้งนะคะถักโซ่หนึ่งนะคะแล้วก็ถักพอหนึ่งอ่าถัก X นะคะทุกหลักเลยนะคะวนรอบเลยนะคะเพื่อเก็บขอบคอเขานะคะ จะถัก X ธรรมดานะคะเราจะไม่ได้ทำลวดลายอะไรนะคะตรงนี้ แค่ถัก X วนไปนะคะเพื่อเก็บขอบคอเขานะคะ เวลายืดเขาจะได้ไม่ย้วยนะคะ เพื่อนๆแบบนี้นะคะ ถ้าเราไม่เก็บขอบคอเดี๋ยวตรงนี้มันจะย้วยนะคะ เวลาเรารีดนะคะ เราดึงออกนะคะ ถ้าเราถัก X วนรอบมันจะไม่ย้วย มันจะได้สวยนะคะ หรือใครจะทำเป็นปมด้วยก็ได้นะคะ แบบนี้ถัก X แล้วก็ถักเป็นปมขึ้นมาก็ได้นะคะ แล้วแต่นะคะ แต่ตัวนี้เราจะถัก X ธรรมดาวนรอบเลยนะคะ นี่นะคะ เราก็ถักแบบนี้วนไปจนจบแถวเลยนะคะ อย่ามาเจอกันอีกทีตอนจบแถวค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ เราก็ถัก C นะคะ เพื่อเก็บงานนะคะ เพื่อจบแถว ถัก C ผ่านนะคะ แล้วก็ C อีกครั้งหนึ่งได้เลยนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันอีกที เดี๋ยวเราจะเอาใส่หุ่นให้ดูนะคะ เสร็จแล้วก็จะเอาใส่หุ่นให้เพื่อนๆดูนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาถักคอกระเช้า อ่า ตัวนี้นะคะ ถักปกคอนะคะ ติดกับเสื้อคอกระเช้าแบบนี้กันนะคะ ถ้าใครไม่ชอบแบบแยกนะคะ ก็ถักติดกันได้เลยนะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะมาแนะนำวิธีการถักติดแยกกันให้ดูนะคะ ว่าถักแบบไหนนะคะ อันนี้ก็คือเป็นเสื้อคอกระเช้าของเรานะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นคือเป็นปกคอเสื้อนะคะ เราก็หามุมนะคะ มุมตรงนี้คือเป็นมุมที่ตรงไหล่นะคะ เพื่อนๆ แล้วก็หยิบมุมตรงไหล่ตรงนี้นะคะ อันนี้คือไหล่ด้านหน้านะคะ ให้หยิบขึ้นมาแบบนี้นะคะ แล้วก็สอดเข้าไปตรงนี้นะคะ แล้วก็ถักทับพร้อมกันสองอันแบบนี้เข้าไปพร้อมกันนะคะ ถักเป็นลายคอเสื้อนะคะ ถักทับเข้าไปเลยนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ เราก็ถักโซ่นะคะ โซ่ขึ้นไปสาม ถักโซ่ไปสามแบบนี้นะคะ แล้วก็พอหนึ่งคอนะคะ ลงช่องเดิม ด้านหน้ากับด้านหลังถักให้เท่ากันนะคะ พับไปไหมตัวนี้เข้ามาด้วยนะคะ แบบนี้นะคะ ส่วนไหมตัวนี้เราก็จะตัดออกก็อ่าตัดออกได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะตัดออกได้เลยนะคะ หรือจะเอาทิ้งไว้ก่อนก็ได้ แล้วเราค่อยตัดทีหลังก็ได้ ตรงนี้เราก็จะข้ามมาช่องที่สองของตัวนี้นะคะ ของ ปกเสื้อตรงนี้นะคะ เราก็ข้ามมานะคะ นี่นะคะ เราก็ถักลายของเขาให้ตรงกับข้างหลังนะคะ หนึ่งช่องนะคะ จะทำพอหนึ่งคอสองครั้งนะคะ สองหลักแบบนี้นะคะ ถักให้ตรงกันกับข้างหลัง ถ้าช่องของเขาไม่เท่ากันนะคะ สมมุตินะคะ สมมุติว่าด้านหน้าตัวปกคอเสื้อของเราตรงนี้นะคะ เราจะถักที่เก้าสิบใช่ไหมคะ แต่ตัวนี้ถ้าเราลองนับดูแล้วเขามีร้อย ร้อยช่องหรือร้อย ร้อยสิบช่อง ร้อยยี่สิบช่องอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะเฉลี่ยใส่กันนะคะ โดยการจะเฉลี่ยตรงมุมคอเสื้อนะคะ อ่า ด้านตัว ยู ตัวนี้นะคะ เราจะลดเขานะคะ คือเราจะข้าม ปกติเราจะถักทุกช่องของตรงนี้นะคะ เราก็จะข้ามเอานะคะ คือหนึ่งช่องแล้วก็ข้ามไปหนึ่งช่อง แล้วก็ถักมาช่องที่สองแบบนี้นะคะ เพื่อให้ลายมันตรงกันกับด้านหน้านะคะ เพื่อนๆ อ่า เดี๋ยวถึงมุมแล้วเราจะทำให้ดูนะคะ ตอนนี้เพื่อนๆก็ถักแบบนี้นะคะ วนไปจนถึง อ่า มุม มุมที่เราจะลดคอตรงด้านหน้าตรงมุมนี้ ค่ะ ถึงจุดที่เรามาร์กไว้นะคะ ตรงนี้นะคะ ช่องนี้ก็คือด้านหน้านะคะ เพื่อนๆนี่นะคะ ด้านหน้านะคะเอ่อด้านหน้าของคอเสื้อตั้งแต่ตรงตัว ยู นะคะ ตรงนี้มุมสองข้างตรงนี้นะคะ อ่า เราจะถักสองช่อง ด้านหน้านี้เราจะถักทุกช่องนะคะ ถักทุกห่วงนะคะ แต่ด้านหลังเราจะข้ามนะคะ ด้านหลังนี้เราจะข้ามหนึ่งช่องนะคะ คือจะเว้นถักเว้นถักเว้นนะคะ เพื่อให้ลายเขาลงตัวกันนะคะ เพราะว่าเสื้อตัวข้างหลังห่วงเขาจะเยอะกว่าข้างหน้านะคะ เราก็จะใช้วิธีการแบบนี้นะคะ คือ อ่า ช่วงไหล่นะคะ ช่วงไหล่เราจะถักทุกแถวนะคะ อ่า ถักทุกห่วงให้เท่ากันนะคะ ตรงกันนะคะ แต่ อ่า พอมาถึงช่วงใกล้ตรงที่เรามาร์กไว้ตรงนี้นะคะ ให้เพื่อนๆเฉลี่ยใส่กันเอานะคะ ให้ลายเขาลงตัวนะคะ ให้มุมเขาได้พอดีแบบนี้นะคะ ของดาวนะคะจะ มุมด้านหน้าตรงนี้นะคะ คือเราจะ อ่า นี่นะคะ ก็ อ่า ตรงนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็นตัว ยู ตรง ตรง ตรงที่เขาต่อแขนของด้านเสื้อตรงนี้นะคะ แต่ตัวนี้นะคะ นะคะ ให้เราเฉลี่ยเอานะคะ เพื่อนๆให้นับเฉลี่ยเอา ตรงนี้ก็ จะได้เยอะกว่าข้างหน้านะคะ สมมติว่าข้างหน้าได้ที่สิบห้าห่วง ข้างหลังนี้ก็จะได้ที่สามสิบช่องนะคะ สามสิบช่องของ ลายตรงนี้นะคะ แล้วก็เราจะถัก อ่า ข้างหน้าทุกแถวทุกห่วง แต่ข้างหลังเราจะถักข้าม ข้ามห่วงนะคะ ข้าม ข้าม ข้ามหนึ่งช่อง หนึ่งช่องนะคะ เพื่อว่าให้ลายเขาลงตัวพอดีนะคะ เพื่อนๆ อันนี้ก็คือช่องที่เราทำเสร็จแล้วนะคะ คือของอีกด้านหนึ่งนะคะ ตรงนี้นะคะ นี่นะคะ คือเราจะลดแถวเขาลงนะคะ คือจะข้ามไปหนึ่งช่อง หนึ่งช่อง หนึ่งช่องนะคะ หนึ่งช่องนะคะ ลายเขาก็จะลงตัวของเขาพอดีนะคะ เพื่อนๆก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ เพราะว่าตัวนี้เป็นเสื้อคอกระเช้าด้านหน้านี่คือเขาจะ อ่า สังเกตดูเวลาเย็บนะคะ เขาก็จะเย็บซ้ำกันแบบนี้นะคะ เพื่อให้ตัวเสื้อเขาขยายออกนะคะ ตรงนี้เราก็เลยต้องให้ถักซ้ำกันแบบนี้นะคะ เพื่อให้ลาย ลายของเขาลงตัวระหว่างปกเสื้อกับตัวเสื้อนะคะ ลายเขาช่องลายเขาจะได้เท่ากันนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาดูวิธีการถักกันเลยนะคะ ตัวที่เรามาร์กไว้นี่ก็เอาออกได้เลยนะคะ ที่เราทำเครื่องหมายไว้ นี่นะคะ ด้านหน้านะคะของตัวที่เราถักอยู่ให้ถักทุกช่องนะคะของห่วงนะคะส่วนด้านหลังตั้งแต่ตรงนี้ไปคือเราจะข้ามหนึ่งช่องนะคะนี่นะคะหลักนี้เราจะไม่จิ้มเราจะข้ามมาหลักนี้เลยนะคะนี่นะคะเราจะข้ามไปหนึ่งช่อง สองด้านหลังคือสองช่อง นะคะด้านหน้าคือถักทุกช่องนะคะอันนี้ก็ถักเหมือนเดิมนะคะพอหนึ่งคอสองสองครั้งลงในห่วงเดียวนะคะ นี่นะคะถักถัดไปนะคะแล้วก็ ห่วงต่อไปตรงนี้นะคะเราก็ถักแล้วก็ข้ามไปด้านหลังนะคะแล้วก็ข้ามหนึ่งช่องนะคะ หนึ่งสองนะคะเราก็ข้ามมาช่องที่สองตรงนี้นะคะ แบบนี้นะคะ เราจะข้ามด้านตัวเสื้อนะคะหนึ่งช่องแต่ด้านห่วงห่วงที่เราถักนี่คือเราจะถักทุกห่วงนะคะ นี่นะคะเราจะข้ามนะคะหนึ่งสองเราจะมาจิ้มช่องที่สอง อ่าเพื่อนๆก็จะแบ่งแบ่งเฉลี่ยให้เขาเท่ากันนะคะ อ่ามันอาจจะไม่เป๊ะๆแล้วก็อ่าเฉลี่ยเท่ากันเอานะคะ พยายามเฉลี่ยให้ด้านหน้าด้านหลังให้เท่าๆกันนะคะ เพราะว่า ตัวเสื้อคอกระเช้ากับตัวที่เราถักนี้ห่วงมันจะไม่เท่ากันนะคะ เราก็เฉลี่ยใส่กันเอานะคะเพื่อนๆนะคะ ถักทุกห่วงด้านหลังให้ข้ามไปหนึ่งช่อง นะคะเพื่อนๆก็ถักแบบนี้วนไปจนจบแถวเลยนะคะอย่ามาเจอกันอีกทีตอนจบแถวนะคะอ่าจนจบแถวด้านตรงนี้นะคะก็ถักแบบนี้ไปเลยส่วนตรงนี้นะคะอย่างที่ดาวบอกนะคะเราจะถักทุกทุกหลักนะคะ ช่วงไหล่เราจะถักตรงกันนะคะ เราจะถักตรงกันเว้นเฉพาะด้านหน้านะคะด้านหน้ากับด้านหลังที่ เราจะถักข้ามลายนะคะข้ามด้านหลังนี้หนึ่งช่องนะคะแต่ตรงนี้ถักทุกหลักแต่ด้านนี้เราจะข้ามหนึ่งช่องหนึ่งช่องหนึ่งช่องนะคะ เพื่อนๆก็ถักแบบนี้วนไปเลยนะคะไม่รู้ว่างงหรือเปล่านะคะ <laughs> เราก็พยายามจะอธิบายนะคะ คือ ตัวเสื้อตัวนี้นะคะห่วงเขาจะเยอะกว่า เสื้อที่เราถักนะคะ อ่าปกที่เราถักนี่คือห่วงเขาน้อยกว่าแต่ตัวเสื้อตัวนี้คือเรานับช่องของเขามันจะเยอะกว่านะคะเราก็ต้องเลยใช้วิธีการถักแบบนี้นะคะคือให้ข้ามนะคะให้ข้ามช่องลายนะคะแบบนี้นะคะคือเราจะข้ามหนึ่งห่วงข้ามหนึ่งห่วงข้ามหนึ่งห่วงแบบนี้นะคะโดยการเฉลี่ยให้เขาเท่ากันนะคะด้านหน้าทั้งสองข้างนะคะด้านหน้ากับด้านหลังแบ่งให้เท่ากันไหล่ก็แบ่งให้เท่ากันนะคะของดาวไหล่ตั้งแต่ครึ่งหนึ่งของไหล่นะคะจุดครึ่งกลางของไหล่ตรงนี้นะคะ มาถึงตรงที่เราจะลดนี่คะเราจะใช้อยู่ที่สิบห้าห่วงนะคะ สิบห้าห่วงด้านนี้ก็สิบห้าห่วงนะคะข้างละสิบห้าห่วงนะคะของเราจะใช้ที่เหลือเราจะเฉลี่ยใส่ตรงหน้านี้เลยนะคะ ด้าน ห่วงที่เหลือนี่เราจะเฉลี่ยตรงนี้นะคะ อย่างนี้นะคะ เราจะเฉลี่ยใส่กันให้มันลงตัวพอดีนะคะ ถักแล้วมันจะอ่ามันจะย่นย่นหน่อยนะคะ ตรงนี้เพราะว่าอย่างตัวเสื้อของเขาเขาก็ย่นอยู่แล้วนะคะ ด้านหน้าแบบนี้นะคะ อันนี้ตัวเสื้ออ่าของคอกระเช้าเขาก็ย่นอยู่แล้วนะคะ แต่ถ้าเราใส่ไปในหุ่นหรือว่าเราใส่ ใส่เข้าไปแล้วนะคะเขาจะไม่ย่นนะคะ ตรงนี้นะคะ แบบนี้ค่ะ อันนี้คือดาวกลางให้ดูนะคะเนี่ยค่ะเขาก็จะไม่ย่นนะคะ นี่นะคะ เขาก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะเพื่อนๆเพื่อนๆก็ถักแบบนี้วนไปเลยนะคะ จนจบแถวเลยนะคะเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีตอนจบแถวตรงนี้นะคะ ค่ะจบแถวแล้วนะคะ เราก็จะมาเก็บขอบคอกันนะคะ โดยการถักโซ่หนึ่งนะคะ แล้วเราก็จะถัก X วนรอบเลยนะคะ ถัก X นะคะ ถัก เอ็กซ์ ห้านะคะ แล้วก็ทำปมนะคะ โซ่สาม ย้อนกลับมานะคะ แบบนี้นะคะ ถัก X หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะคะ ห้าเสร็จแล้วก็ถักโซ่สาม ทำปมนะคะ สอดเข็มเข้าไปแบบนี้นะคะ ดึงไหมย้อนกลับคืนมา ดึงไหมย้อนเก็บคืนมาอีกครั้งหนึ่งแบบนี้นะคะ แล้วก็ถัก X หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะคะ โซ่สาม ทำปม สอดเข็มย้อนมาแบบนี้นะคะ แล้วก็ดึงไหมย้อนมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่นะคะ เพื่อนๆก็ถักแบบนี้นะคะ วนไปจนจบคอเสื้อเลยนะคะ หรือเราจะไม่ถักปม หรือเราจะถักแบบไหนก็ได้นะคะ แล้วแต่ความชอบของเราเลยนะคะ ของเรานี่จะถักปมแบบนี้นะคะ ถัก เอ็กซ์ ห้า แล้วก็ทำปม ถัก เอ็กซ์ ห้า แล้วก็ทำปมนะคะ วนรอบเลยนะคะ อ่า เราจะมาเจอกันอีกทีตอนจบแถวตรงนี้นะคะ ค่ะ ตอนนี้คอเสื้อของเราก็เสร็จแล้วนะคะ ตัวนี้คือเป็นแบบที่สองนะคะ เพื่อนๆจะถักแบบติดตัวเสื้อไปเลยนะคะ ระหว่างปกคอเสื้อกับ อ่า เสื้อกระเช้านะคะ ถักติดทับกันไปเลยนะคะ เพื่อนๆไม่ได้แยกชิ้นนะคะ อันนี้เป็นแบบนี้เลยนะคะ เพื่อนๆชอบแบบไหนก็เลือกเอาได้เลยนะคะ ชอบแบบแยกชิ้นหรือว่า อ่า ถักติดตัวเสื้อนะคะ ตัวนี้จะเป็นถักแบบติดตัวเสื้อนะคะ นี่เลยนะคะ ตัวนี้เป็นไหมเบอร์สิบหกนะคะ เพื่อนๆก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะ เพื่อนๆนี่นะคะ สีหวานมากเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ ดาวก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ดาวด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ แล้วก็เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือน ถ้าดาวทำคลิปใหม่ๆขึ้นมานะคะ เขาจะได้เด้งเตือนเพื่อนๆนะคะ ว่าดาวมีผลงานชิ้นใหม่ขึ้นมานะคะ ดาวก็พยายามจะหาชิ้นงานใหม่ๆมาให้เพื่อนๆเรื่อยๆนะคะ กำลังคิดอยู่นะคะ ว่าลายต่อไปเราจะใช้ ถักอะไรดีนะคะ เดี๋ยวขอดูก่อนนะคะ ว่าจะถักอะไรดีนะคะ เพื่อนๆก็กดติดตามไว้ก็แล้วกันนะคะ จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนนะคะ แล้วก็ขอบขอบคุณมากนะคะ ที่ชื่นชอบผลงานของดาวนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ